วิวสวยๆ ค่ะ 750 คุ้มมากๆ ค่ะเพื่อนๆ น่านอนไหมคะ ดอนจั่นแกรนด์รีสอร์ทค่ะ คืนละ 750 ค่ะ มีที่ร้อนนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย กาแฟตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ วางกระเป๋าเรียบร้อย มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ สวยมากค่ะเพื่อนๆ ราคา 750 โอเคเลย พักอยู่ชั้น 3 นะคะ ห้อง 22 นั่นเองค่ะ นั่งตุ๊กๆ มาผมฟูนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ประทับใจนะ ห้องสวย ห้องสวยค่ะ เตียงนุ่มๆ ปลั๊กไฟ พักผ่อนนอนหลับ แล้วก็นอนที่นี่หนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้กลับสมุทรปราการ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปเที่ยวดอยสุเทพค่ะ มาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันค่ะ มาพักที่ดอนจั่นแกรนด์โฮเทลด้วยกันนะคะ อยู่ใกล้สนามบินค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามในช่อง Renu Variety ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนช่อง YouTube มาดามนอร์เวย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ